วันนี้เรามาถ่ายเพิ่มกู้ภัยนะคะ เป็นของขวัญกับ
มดแดงครับ
มดแดง สอนพี่เต้นหน่อยดิ
ได้ครับ
อีแม่ซอยแน่ อีแม่ซอยแน่
แม่ซอยเนี่ย อีแม่ซอยแน่อีแม่ซอยแน่ มดแดงก็แขนก็ขาก็เสือก็ผ้า ก็ใครเจ๊จังไหน มดแดงก็แขนก็ขาก็เสือก็ผ้า มดแดงก็ไก่ก็ใครเสียจังไหน อุ้ยนะ
ชอบชอบไป อันนี้เป็นของขวัญอยู่ปะเนี่ยเป็นของขวัญเต้นไม่ได้นะ
คุณเบสคำสิงก่อน คุณเบสคำสิงก่อน
นี่นะครับ ไม่จบครับผมละคร
เรามาถ่ายเพิ่มกันนะคะตอนนี้
ครับ ก็
แต่ว่าคืนนี้ต้องดู
ต้องดูว่าวันนี้เห็นว่าขวัญเห็นอยู่ในคุกด้วยวันนี้ใช่ป่ะ
ใช่ดราม่า
มีดราม่านะครับก็
วันนี้ดราม่าปะเนี่ย
นั่นน่ะสิ อย่าลืมนะครับผม
ค่ะฝากดูด้วยนะคะ
ครับ 1 ทุ่มทางช่องวัน
มาพี่ก้านไปหาหยีไปพี่ก้าน
วันนี้หยีไม่มาเสียดายโอเค ครับ